สำหรับปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอะไรดีเนี่ย คุณควรทิ้งนะครับ อะไรไม่ดีเนี่ยหรือมันมันมีศักยภาพพอที่จะดีเนี่ย คุณสามารถแทงสวนได้เลยนะครับ ฉะนั้น เรามีข้อมูลอะไรบ้างเกี่ยวกับตลาดภาพรวม เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
Coin Moon.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามชมเรื่องเกี่ยวกับ Luna Classic นะครับ ยังถือว่า เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ คุณสามารถที่จะไว้ใจและแทงสวนได้หรือไม่ นะครับ คือต้องบอกงี้นะครับว่า อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เรื่องของการแนะนำการลงทุนเนี่ย ผมก็ให้ไว้คร่าวๆคุณต้องไปศึกษาข้อมูลเอง เพิ่มเติมเอาเองนะครับ แต่ผมก็บอกไว้ประมาณนี้ว่าปีนี้ อะไรดี อย่าเข้านะครับ อะไรแย่ แล้วมีศักยภาพพอที่จะไปได้ ควรจะทำนะครับ มันก็มีหลายเหรียญเลย ทั้ง Luna Classic ซี เอฟ เอ็กซ์ Flamingo นะครับ แล้วก็เหรียญ อย่าง Key หรือเหรียญอะไรฝั่ง Rose น่ะ อะไรหลายอย่างที่เป็นฝั่งของจีนเนี่ย คุณควรจะพิจารณาไว้ หรือฝั่งของ Decentralized นะครับ พวก บี เอ็น บี พวกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ คุณควรจะ กระจายพอร์ตในการลงทุน นะครับ ผมแนะนำประมาณนี้ว่าอะไรดี มากๆ จะเกิดฟองสบู่เร็ว แรง อย่าเข้านะครับ โดยเฉพาะปีนี้ หุ้นของทางอเมริกาเนี่ย ก็จะเป็นหุ้นของพวกสายเทคโดยเฉพาะ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ เอ ไอ นะครับ จริงๆ คืออเมริกาเนี่ย ไม่มีนักพัฒนาแล้ว นักพัฒนาไปอยู่ทางฮ่องกงกับสิงคโปร์หมดนะครับ ส่วนใหญ่ คือไล่ออกนอกประเทศนะครับ รวมถึงเรื่องของซิลิคอนวาลเลย์ที่ ไอธนาคารเกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ ระเบิดหมายถึงเจ๊งนะครับ เลยต้อง ให้ทาง Federal Reserve หรือธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยเข้าไปควบคุมนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นนะครับว่าอเมริกาเนี่ยไม่มีไม้ตายอะไรเลยนะครับ มีไม้ตายอันเดียวคืออีลอน มัสก์นะครับ อีลอน มัสก์เป็นคนนำเทรน เอ ไอ นะครับ แล้วตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเทรน เอ ไอ ก็ดีขึ้นมากๆ จังหวะโดยเฉพาะช่วง ก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยนะครับ พวกหุ้นทางของอเมริกาพุ่งอย่างแรงเลยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของ เอ ไอ อย่างฝั่งของ บูมเบิร์กนะครับ เขาก็บอกเลยนะครับว่า ปีนี้หุ้นอ่ะไม่มีอะไรดีนะครับ อะไรที่ดีมันคือฟองสบู่ นะครับ ฉะนั้น ในช่วงนี้ อ่าเทรนนะ เรื่องของหุ้นเทคนะครับ ก็จะเป็นเทรน เอ ไอ แล้วผมคิดว่าเรื่องของ เอ ไอ เนี่ย ใกล้ถึงเวลาฟองสบู่แล้วจริงๆนะครับ แล้ว ช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องวางตำแหน่งของการลงทุนของคุณยังไงบ้าง เราได้พูดไปหลายคลิปแล้วก็คือเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ กับ Stablecoin ที่วานเคยพูดนะครับ บอกว่าถ้าเกิด ถัดจาก Bitcoin ไปแล้วนะครับ ก็ต้องเป็น เว็บ สามจุดศูนย์ กับ Stablecoin นะครับ ลองไปดูใน อ่า พวกไอ ข่าวสารของคริปโตได้ Crypto News ก็ได้นะครับ ในเรื่องนี้ นะครับ ก็พูดไว้เหมือนกันนะครับ รวมถึงนักลงทุนสถาบันเขาก็พูดไว้แล้วนะครับ ฉะนั้น ช่วงนี้ตอนนี้ เหรียญที่เป็นเว็บ สามจุดศูนย์ นะ ลองจาก Ethereum มันมีอะไรบ้าง โดน Security เละเทะเลยนะครับ ทั้ง เอ ดี เอ ทั้ง DOT USTC หรือ Luna Classic นะครับ และ Avalanche และก็เหรียญอื่นๆอีกมากเลย โดน Security เยอะมากๆ ผมแทบนับ เหรียญไม่ออกนะครับ แต่ชั้นนำเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้น ในช่วงนี้นะครับคริปโตเนี่ยไม่ได้โต นะครับ และผมก็เชื่อว่า พอเวลาเงินจะเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปใน Bitcoin ก่อน นะครับ แล้ว circle ของมันเนี่ย มันจะกลับเข้ามาใน Stablecoin กับเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วอานิสงส์เนี่ย ของเราก็ สายเมานะครับ ก็ Luna Classic กับ USTC ก็จะได้รับอานิสงส์นี้ไปด้วยท้ายๆนะครับ ฉะนั้นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เราก็เห็นแล้วว่าฝั่งจีนเนี่ย ตอนนี้แม้แต่คุณเคที่วูดเนี่ยก็ถอนหุ้นนะครับ คือขายหุ้นออกมาหมด นะครับ เหมือนกับไม่ได้มีความไว้วางใจเนาะ กับ การเติบโตเศรษฐกิจของจีนนะครับ เพราะจีนตอนนี้ เศรษฐกิจถดถอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหา นะครับ ที่ทรุดโทรมเนาะ นะครับ เป็นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วตอน ปลายปีนะครับ จีนมีอสังหา มีปัญหาเรื่องของเงินกู้นะครับ หุ้น Evergrande นะครับ ระเบิด คือหมายถึงฟองสบู่นะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ รวมถึงเรื่องของ มาตรฐานในการ ไอ้ควบคุมโควิดนะครับ ฝั่งของตะวันตกอ่ะเขาก็มองว่า จีนเนี่ยมีความเข้มงวดเกินไปนะครับ ไม่เหมาะนะครับ ที่จะเป็นประเทศเสรีนะครับ ทางด้านการเงินนะครับ แต่เอาแหละนะครับ ปัญหาเหล่านี้ก็เกิดขึ้นนะครับ จีนก็ยังดำเนินนโยบายนะ ในช่วงนี้นะครับ ว่าเขาจะพยายามกระจายรายได้ไปสู่ คนจากระดับล่างเนี่ยขึ้นมาบนนะครับ ในหลายๆกลุ่ม แต่เราก็เห็นแหละนะครับ ว่าโควิดไม่ใช่ดี ส่งออกไม่ใช่ดี รวมถึงสายเทคนะครับ ทางสีจิ้นผิงก็กวาดเรียบเลยนะครับ พยายามคุมอย่างเต็มที่ นะครับ คือไม่ให้บริษัทสายเทคเนี่ยโตเร็วเกินไปนั่นเอง นะครับ เพราะเขาต้องการที่จะควบคุมให้ ให้มัน balance กันนะครับ ก็เลยทำให้ช่วงนี้ นักลงทุน ถอนทุนออกจากจีนนะครับ อย่างเคที ยูโดยเฉพาะ นะครับ อันนี้เป็นข่าว ภาพรวมมากกว่านะครับ ถ้าให้ละเอียดกว่านี้น่าจะยังไม่มีนะครับ เอาแหละนะครับ เราเห็นตรงนี้นะครับว่า เงินเนี่ยตอนนี้กลับเข้าไปในฝั่งอเมริกา ถ้าเกิดได้ตามข่าวเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ ไบเดนก็มีการประกาศนะครับว่าเขาจะจำกัดให้นักลงทุนเนี่ยไม่ได้เข้าไปลงทุนในประเทศจีน นะครับ นี่ก็เป็นเหตุของ สงครามการค้านะครับ แล้วก็เศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็ สงครามนะครับ ทางด้านการทหาร คือทำกันอย่างเงี้ยนะครับ คือดึง ระหว่างอำนาจสู่มหาอำนาจด้วยกัน ดังนั้นเราก็จะเห็นนะว่า ตอนนี้ จีนดูเหมือนแย่ อเมริกาดูเหมือนดีนะครับ บอกทุกอย่างดีหมด โอ้ยหุ้นอะไรโตนะครับ แต่มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอะไรนะครับ เรื่องของดอลลาร์เราไม่อธิบายแล้ว แล้วก็เรื่องของ เงินสกุลของบริดจ์ นะครับ วันนี้มันมีข่าวนะครับว่ารัสเซียเนี่ยเขาก็เรียกประชุมเหมือนกันนะครับ พวก ประชุมเงินสกุลดิจิตอลของบริดจ์เนี่ย นะครับ โดยเป็นสำนักงานข่าวของรัสเซียเลยนะครับ ก็เป็นนายกรัฐมนตรีรัสเซียชื่ออเลเซียนะครับ โอเวอร์ชักนะครับคนนี้ นะครับ เขาก็ พูดถึงการจัดประชุมที่กลุ่มบริกนะครับ เราเขาก็น่าจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเงินสกุลของบริกเนี่ยแหละ นะครับ รวมถึง คุณโรเบิร์ตคิยาสกิก็มีการพูดเหมือนกันว่า ตอนนี้ เงินสกุลของกลุ่มบริกเนี่ย เขา อาจจะมีการออก deadline นะครับ คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าดอลลาร์เตรียมตัว bye bye เลย นะครับ แล้วเดินดูข่าวนะครับ ว่าช่วงนี้ เศรษฐกิจจีนหรืออะไรพวกนี้ สงครามอะไรพวกนี้ ใครเป็นคนออกฝั่งของยุโรป ฝั่งของอเมริกาเป็นคนออกนะครับ ฉะนั้นเรายังไม่ ไม่ได้เห็นข่าวที่เป็นฝั่งของจีน นะครับ อย่าเชื่ออะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัว นะครับ หลายคนบอกว่า เอ้ย จีนไม่มีสภาพคล่องไปแล้วเศรษฐกิจไม่ดี นะครับ แต่ข่าวทางนี้มันข่าวของฝั่งอเมริกา นะครับ เราก็ต้องดูเหมือนกันว่า ฝั่งของจีนเนี่ย เขาโฟกัสอะไร นะครับ เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องของหุ้นเลยนะ นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี จะมีการพุ่งของทองคำตอนนี้ร่วงไปแล้วอะนะครับ เราก็เห็นว่าเขา กำลังเพ่งเล็งในเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ กับ Stablecoin เหมือนกัน นั่นก็คือเงินสกุลดิจิตอลที่เป็นกลุ่มบิตที่จะค้ำประกันโดยทองคำแท้นะครับ ทองคำแท้ๆเลย เขาก็จะมีการเทียบว่าหนึ่งบริตเนี่ยเท่ากับ ตัวของทองคำเลยนะครับ ก็เป็นค่าของทองคำก็เท่ากับ ถ้าหนึ่งบิตก็จะเท่ากับ สามพัน ดอลลาร์ นะครับ ตรงนี้ จีนก็พยายามที่จะ เต็มที่นะครับ ในเรื่องนี้ก็คือ คือดันเรื่องของของเงินสกุลของเขาขึ้นมานะครับ คือเขาไม่ได้มองหุ้นแหละ นะครับ เขาไม่ได้มองเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับ แต่เขามองเรื่องของ แมคโครนะครับ ตอนนี้จีนก็มีการระดมทุนเรื่องของ ไอ พี โอ ค่อนข้างเยอะในต่างประเทศนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดบริดเนี่ยออกมาจริงๆเนี่ย จีนเขาจะมีการขับเคลื่อน ระบบเศรษฐกิจไปทางไหน ตอนนี้ข่าวมันเหมือนมืดนะครับ มันเหมือนเงียบ เราเหมือนชาวคริปโตเนียนหรือชาว สายเลือดบล็อกเชนไม่มีความหวัง แต่ความหวังอีกอันหนึ่งก็คือจีนเนี่ยแหละ นะครับ แล้วผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าข่าวบริดออกมาเนี่ย ออกมาจริงนะครับ แล้วออกมา ผมว่ามีผลมากกว่า ทาง BlackRock อีกนะ บอก BlackRock โอ้ย เปิด Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ จะเข้ามาเก็บ Bitcoin ไหนอ่ะ คุณพิจารณาเนี่ยโหเป็น สามสี่ อาทิตย์นะครับ คุณแกรี่นะครับ บอกให้เขาไปพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ เหมือนกับเป็นการกล่าวแรกๆนะครับทำให้ราคา Bitcoin ไป สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เราก็ไม่ไปอีกเลย นะครับ หลังจากก่อนประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็ราคาก็ค้างไว้อยู่ตรงนั้น นะครับ เราก็สังเกตว่า เฮ้ย ตกลงอ่ะ มัน มันไม่มีไส้ในจริงหรือเปล่านะครับ มีแต่เปลือกนะครับ คุณจะกาวอย่างเดียวอะนะครับ อเมริกาจะมีกำลังปั่นหรือเปล่า เนี่ยสินะครับ ที่น่าดู นะครับ ในเวลาที่มันควรจะปั่น แต่ส่วนตัวผมเขาเชื่อว่าผมเชื่อว่าเขามีแรงปั่นนะครับ แต่ยังไม่ใช่เวลา นะครับ แต่ด้วยกำลังของอเมริกาเองเนี่ยนะครับ ที่ ที่ไม่ได้ให้ความมั่นใจกับนักลงทุนที่จะลงมาปั่น ผมว่าอันหนึ่งมีส่วนด้วย นะครับ ทางจีนผมว่าเขาจะโฟกัสในเรื่องของ เงินสกุล Bridge เนี่ยแหละ นะครับ ฉะนั้น บริดเนี่ยทางรัสเซียก็จะมีการประชุมเรื่องของหลายเรื่องเนาะนะครับพูดถึง การสร้างตะกร้าสกุลเงินดิจิตอลตามหน่วยการชำระเงินบางหน่วย นะครับ อ่าเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้นะผมก็อยากอ่านสั้นๆนะครับ เขาก็บอกประมาณนั้นนะครับคือเรื่องของ ระบบการชำระเงินอะไรพวกนี้เขาก็ ประชุมสกุลเงินแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับประเทศที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มนี้ นะครับ ซึ่งโรเบิร์ตคิยาสกิเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดเงินสกุลบิตเนี่ยออกมานะครับอาจจะมีพันธมิตรร่วมคือฝรั่งเศสกับแอฟริกาใต้เข้ามาร่วมด้วย อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่า นะครับฉะนั้น ถ้าเกิดตอนนี้เราโฟกัสนะครับว่าฝั่งของอเมริกาเนี่ย เขาจะมีฝั่งอะไรบ้าง ก็จะมี Ethereum มี Sol นะครับ Sol ก็เดินโดน Security อยู่อะไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ แล้วก็มีฝั่งของชิบะใช่ไหม ฝั่งของ Decentralized นะครับหลักๆก็มีจะมี Avalanche Polygon นะครับ Terra แล้วก็ตัวของ อ่าตัวของ เอ ดี เอ นะครับลืมไปของฝั่งอเมริกามีมีมีฝั่งของ Elon Musk ด้วยนะครับที่เป็น X Corp นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับชูโรงในฝั่งของ อาจจะเป็นฝั่งของ Stablecoin ที่จะเป็นฝั่งของ ยู เอส นะครับก็คือหมายความว่าธนาพวกธนาคารพวกตัวใหญ่ของอเมริกาที่เป็นระดับบิ๊กบิ๊กของธนาคารเขาจะออก Stablecoin ของตัวเองนะครับฝั่งของจีนเนี่ยชั้นนำก็จะมี Flamingo มี ซี เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Key มีเรื่องของ Rose นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเหรียญเลยคุณลองไปศึกษาเอง นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่า ข่าวของบิตเนี่ยจะเป็น กุญแจสำคัญนะครับที่จะทำให้ฝั่งของ ของคริปโตเนี่ย เกิดการระเบิดเกิดขึ้น นะครับ เพราะเราเห็นแล้วว่าอเมริกานะครับไม่สามารถให้ความมั่นใจตรงเนี้ยกับสำหรับนักลงทุนได้ นะครับไม่ว่าจะข่าวอะไรแต่จีนนะ เขามีพันธมิตรเยอะ นะครับในการออกสกุลเนี้ย เงินเนี้ยแล้วจะเป็นตัวที่ท้าทายเงินดอลลาร์และจะทำให้อเมริกาเนี่ย ต้องเข้าสู่จุดที่จะต้องออก stable coin เป็นของตัวเอง นะครับหมายถึงเงินดอลลาร์มันเริ่ม collapse นะครับเริ่มมีปัญหา ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคลิปนี้คืออะไรนะครับก็หมายความว่า Money เนี่ย นะครับ ตอนนี้ เราดูเหมือนอเมริกาเป็นคนกำหนดเนาะทิศทางนะครับ แต่ในช่วง เวลาต่อไปอาจจะเป็นจีนก็ได้ เงินสกุลบิต อาจจะเข้ามาขับเคลื่อนเหรียญของฝั่งของจีน ให้เติบโตเพราะตอนนี้จีนเปิดกระดานฮ่องกงแล้ว นะครับไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ หับเนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกทั้งกลุ่มนักพัฒนา แอปพลิเคชันพวก วิศวกรนะครับแล้วก็นักวิจัยเนี่ยจะเข้ามาในการพัฒนาตรงนี้ นะครับเพื่อจะทำให้ จีนและก็กลุ่มบิตเนี่ยมีเทคโนโลยี มากกว่าฝั่งของตะวันตก นะครับ แต่ฝั่งของตะวันตกก็อย่าประมาทเขามีฝั่งของอีลอนมัสก์นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่าในขณะนี้ จีนอ่อนแอหรือเปล่า แล้วเรามาดูฝั่งของ คริปโตเคอเรนซีนะครับในฝั่งของ Decentralized บ้าง นะครับผมขอเรียกกลุ่มนี้เป็น Decentralized คือไม่ไม่อยู่ฝักฝักฝ่ายฝ่ายใด นะครับกลุ่มนี้ก็จะมี เอ ดี เอ มี Luna ผมเชื่อว่า Luna เนี่ย ถ้า พอเวลาที่ เรื่องของ กฎหมายของฝั่งของ Stablecoin ของฝั่งอเมริกานะครับแล้วก็ Stablecoin ของฝั่งอเมริกาเริ่มออกนะครับรวมถึง เงินสกุลดิจิตอลของบิตเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ความชัดเจนเกี่ยวกับ Luna หรือ Terra จะมีมากขึ้น นะครับตอนนี้เราดูเหมือน Luna หรือ Terra เนี่ยหมดหวัง นะครับ คือเหมือนมันไม่ค่อยมีการขยับอะไร แต่ผมเชื่อว่า USTC กับ Luna เนี่ยจะมีการ REPEG หลังจากนี้ นะครับหลังจากที่เหรียญอื่นๆโตไป นะครับเขาจะใช้จังหวะ บางจังหวะนะครับเพื่อจะจ้ำเหรียญเหล่านี้ให้เติบโตเนาะเพราะว่า อ่ามันก็ต้องเป็นไปตามกติกา นะครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ ผมถามว่า Luna สามารถที่จะ แทงสวนได้ไหมนะครับคือคุณซื้อไปได้เลย ผมบอกว่า เราไม่รู้ระยะเวลานะครับว่าเมื่อไหร่ นะครับอย่างแรกเนาะอย่างที่สองคือมันโตแน่ นะครับแต่มันจะโตทีหลัง ฝั่งของ ยู เอส หรือฝั่งจีนหรืออาจจะโตก่อนก็ได้คือใช้จังหวะฝั่งของ ยู เอส กำลังอ่อนแรง นะครับเราก็ใช้จังหวะที่ดัน USTC ขึ้นมา แล้วก็ทำให้เกิดการ REPEG แบบขั้นต้น นะครับอาจจะมีข่าวอะไรที่เกิดขึ้นอย่างเช่น Anthropic เอ ไอ นะครับที่คุณเอ็ดเวิร์ดคิมจะทำแบบจำลองกับคุณ Rex Horizon นะครับเพื่อจะทำแบบจำลองขึ้นมานะครับและแบบจำลองเนี่ยก็จะใช้ เอ ไอ ในการ หาค่านะครับว่า อ่าให้ความมั่นใจสำหรับชุมชนระดับหนึ่งว่า ทางเลือกไหนเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ ที่ทำให้เห็นนะครับว่ามันเป็นการหลุด peg หรือจะแสดงค่าอะไรให้ดูนะครับมันจะเป็นโมเดลให้ดู นะครับฉะนั้นเราก็ต้องติดตามกันนะครับเรื่องของ Luna นี่แหละนะครับที่จะ REPEG รวมถึงเหรียญอื่นๆด้วยที่จะมีการขึ้นมาฉะนั้น ถ้าถามว่าในเวลานี้ Luna ราคาต่ำที่สุดหรือเปล่า USTC ราคาต่ำที่สุดหรือเปล่า ยู เอส มันผ่านไปแล้วเนาะราคาที่ต่ำที่สุดแต่ผมย้ำนะครับว่าเป็นเวลาที่เหมาะในการค่อยๆช้อนมากที่สุด ดูตามจังหวะไปค่อยๆเก็บไปนะครับ รวมถึง เหรียญพวกฝั่งของจีนนะครับ ส่วนฝั่งอเมริกาเหรียญมันโตมันมันใหญ่ไปแล้วนะครับโดยเฉพาะฝั่งของอีเธอเรียมเนี่ย ก็อาจจะ ต้องใช้เม็ดเงินที่เยอะ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะไปเก็บของเหรียญฝั่งอเมริกาก็จะมีโซอีกนะครับโซจริงๆเป็นลูกน้องฝั่งอเมริกาแหละออกโดยแซมนะครับเพียงแต่ แซมมีปัญหานะครับก็เลยทำให้โซโลนาเนี่ย ต้องรับภาระตรงนี้ไปด้วย นะครับก็จะมีฝั่งโซนะครับแล้วก็ฝั่งของชิบะ เลือกเอากระจายการลงทุนเอานะครับเพราะเราไม่รู้ล่ะว่าจังหวะไหนจะออกมาเป็นแบบไหนแต่เรารู้อย่างเดียวนะครับว่าอะไรดี ควร แทง ควรไม่แทงนะครับอะไรแย่ควรจะแทงเอาไว้ นะครับโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ต้องระวังนะครับอาจเกิดฟองสบู่เกิดขึ้น ก็เป็นไปได้นะครับเพราะอีลอน มัสก์เหรียญอะไรที่ อีลอน มัสก์ชูประเด็นเนี่ยมักจะถูกดองแล้วก็ดองนานด้วย ฉะนั้นข้อมูลเนี่ย ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันว่าคุณจะช้อนเหรียญฝั่งไหนแบบไหนอย่างไร นะครับ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่จะฝาก LUNA CLASSIC นะครับก็สามารถที่จะฝากได้นะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลิงก์สมัครนะครับอยากจะฝาก LUNA CLASSIC ก็จะได้ดอก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของกระดาน Bitget นะครับหรือจะเล่น ดี ซี เอ Gitbot Copy Trade นะครับหรือจะเทรด LUNA CLASSIC เป็น Future หรืออะไรก็ได้นะครับ หรือจะสนับสนุนช่องเราคือมีการซื้อเหรียญ บี จี บี นะครับเราก็ อ่าเป็นเหรียญต้นน้ำกลางน้ำนะครับก็ถ้าเกิด สภาพตลาดของคริปโตเริ่มดีก็จะน่าจะทำให้ราคาเนี่ยไปได้สูงนะครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม นะครับก็สามารถเติบโตไปได้อีก ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับทั้งลิงก์กลุ่ม ก็มีกลุ่ม Luna แล้วมี Mission News Moon VIP แล้วก็ ลิงก์ของกระดาน Bitget นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี